คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดรับชมด้วยความสนุก
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วทุน 300 บาทในสล็อต Rooster Rumble นะเป็นสล็อตไก่ชนของค่าย PG นะครับ จัดไปวันนี้ทุน 300 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆ มาดูกันว่าผมจะเล่นได้เท่าไหร่นะครับ เปิดไปที่ไม้ละ 8 บาทก่อนเลย จัดไป 30 ไม้ครับ มาถึง scatter จะเข้าเลยนะ 2 ไม้มาก่อนเลย โอ้โห3อีก 1 ตัวครับ มาหรือเปล่า ยังอีก ยังไม่มาอีก ยังไม่มาอีก โอ้โห มาถึงก็มาให้ลุ้น มาหรือเปล่า มาจริงครับ เฮ้ย ไม้แรกเป็นเพื่อน มาเฉยเลยครับ โอ้โห แบบงงๆนะ จัดไปครับ ไม่มีให้ซื้อนะครับ เกมนี้บอกก่อนนะ ต้องรอมาลุ้นแบบนี้อย่างเดียวนะครับ ไป 8 ไม้ของเราครับ จะเกิดหรือเปล่าครับ มาดูกันนะ โอเค 6 ไม้ไปไม่ได้อะไรครับ วายยังอยู่นะ สวย วายทั้งกระดานแบบนี้แจ่มๆเลยครับ ไป สวย คอมโบคอมจอย คอมโบคอมจอย โอเค 14 มา เอา 14 มา 16ไปถึง 14 แล้วนะเพื่อนๆ 1,900 ครับ scatter แตกทีเกิดเลยครับ โอ้โห ทุน 300 เท่านั้นนะ เอาเว้ย เอาเว้ย อีกหนึ่งเว้ย มาเว้ย คนสุดท้าย โอ้โห เงียบ ผ่านไปไวมากเลยนะ ไวมากเลยนะ 1,900 ครับ ไม่แย่นะ ไปกันต่อครับ ดูซิว่าได้ scatter แล้วจะจบเลยเปล่า มันจะไม่มาเลยหรือเปล่า โอ้โห 50 บาทครับ เฮ้ย ถ้า 50 บาทได้นะ ไม้ละ 8 บาทเท่านั้นนะ เราเล่นอ่ะ แล้ว scatter จะเข้าอีกเยอะนะ เฮ้ย แปลกๆ ถ้ามาอีกก็แปลกแล้ว โอ้โห ไม่มาครับ ไม่แน่อยู่เหมือนกัน ไม่แน่เหมือนกัน เอ้า 3 ตัวเองเหรอเข้าอ่ะ ไข่ตัวเดียวเองนะ เอ้า เข้าอีกแล้ว โอ้โห ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าใช้แค่3ครับ แสดงว่ามันเข้าง่ายเหมือนกันนะ เกมไก่เนี่ย ทำเป็นเล่นไปครับ มาเว้ย 6ไม้นะ ยังคูณ4อยู่ครับคูณ5ไป เงียบ4เงียบสวยครับมา ไปต่อหรือเปล่าวายยังอยู่นะ วายยังอยู่ก็ยังไหลอยู่ครับสวยๆครับไป แจม ได้อยู่ มา สวย สวย คอมโบรัวๆแจ่มแมวครับแจ่มแมว 1,376 บาทครับ โอเค โอเค โดนแดกโอเค <laughs> มันไม่ได้เสียตังค์หรอกครับมัน free spin แต่ว่าแบบแหมมันไม่ได้อะ ทำไงอะ ไม่เป็นไรไปกันต่อครับเพิ่ง25ไม้ เพิ่ง5ไม้ดิ scatter ไป2นะ โอ้โหโคตรเอาเรื่องเลยวะ19ครับ ตอนนี้คูณ2ไป scatter จะเข้าอีกแล้วเพื่อนๆมาอีกหรือเปล่า มาอีกหรือเปล่าถ้ามาอีกรอบนี้ผมได้แล้วผมถอนแล้วนะจริง ผมว่ารู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะแล้วนะตอนเนี้ยถ้าเล่นต่อไปกูจะเสียหมดนะ ไม่มาครับแต่ยังมีโอกาสอยู่นะเพื่อนๆถ้ามาขนาดนี้ก็มาเถอะมา scatter รัวๆไปเลย เสียดายครับ ไม่มานะ เอา11 บาทครับ โอ้โหแต่มาเสี่ยวตลอดนะ scatter ออกไม่ยากจริงครับออกไม่ยากจริงๆ ก็จะปล่อย late อยู่หรือเปล่า426 บาทครับ ไม้ละ8 บาทเท่านั้นนะ เผื่อคนลืมนะ โคตรเกิดอ่ะผมบอกเลยโคตรเกิดอ่ะแล้วดูวายมาอย่างนี้รู้เรื่องดีครับวายมาอย่างนี้ก็รู้เรื่องดีครับจัดไป200ไปต่อหรือเปล่าเอสวยครับ10ไม้สุดท้ายนะโอ้โหเล่นแค่30ไม้แตกจะ 5,000 อ่ะ ไอ้เชี่ยใครบอกไม่โหด ก็ดูเอาเองแล้วกัน โหดไม่โหดอ่ะ6โอเค ไหล สวยครับไปต่อคอมโบคอมจอย239 บาทนะ อีก5ไม้สุดท้ายครับ โอเค คูณ4โอ้โหได้แค่คูณ6มันเงียบอ่ะ ถ้าไม่มี scatter มานี่คือเงียบเลยนะ แตกไม่เยอะเท่าไหร่ ไม้สุดท้ายครับ อาจจะมาก็ได้โอ้โหไม่มาเลยนะถ้าไม่ได้ scatter นี่แทบไม่ได้ตังค์เลยนะเพื่อนๆโอเคครับเท่านี้แล้วกันเนาะวันนี้ก็ทุน300 บาทครับก็ 4,000 ฝาก็ถือว่าโอเคแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะถ้าใครอยากลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ